สวัสดีครับ วันนี้ จะทำผักบุ้งไฟแดงครับ เมื่อก่อนนี้ เคยทำผักบุ้งไฟแดงลอยฟ้าครับ แต่วันนี้ทำไม่ได้ติดหลังคา ผักบุ้งไฟแดงนี่นะครับ เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายพริกกระเทียม อ่าเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยแค่นี้ครับ เป็นอาหารเลิศรสแล้วครับ แล้วมันมีประโยชน์มากครับ เดี๋ยววันนี้จะผัดให้ลูกโอ๊บกิน บำรุงสายตา
เฮ้ยไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เพราะโอ๊บใกล้สอบแล้ว อ่านหนังสือเยอะ ได้บำรุงสายตาโอ๊บโอ๊บจะได้เรียนเก่งๆครับ แต่มีข้อ เตือนใจไว้นะครับสำหรับคนโต คนที่เริ่มมีความรัก กินผักบุ้งไฟแดงเยอะๆครับ เพราะว่าความรักจะทำให้คนตาบอด ครับ ต่อไปครับ
เวลา
ผักบุ้งไฟแดงครับ
เวลาแต่คิดเอง
อ้า โอเคปะ
โอเค เดี๋ยวให้อย่าเพิ่งยังเพิ่งกดนะ
ดีบายครับ ข้อควรระวังนะครับ ระวังไฟจะไหม้บ้าน
ครับข้อควรระวังครับ
เด็ก
เตรียมถังดับเพลิงไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไฟจะไหม้บ้าน
เด็กห้ามทำนะครับผู้ใหญ่ทำได้คนเดียว
อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบ
ใครๆก็ทำได้นะครับแต่ผู้ใหญ่ต้องอยู่ด้วยนะ
ครับ ครับ
เผลอๆไฟลุกหัวครับ
ครับ เดี๋ยวดู
ง่ายๆแค่นี้นะครับเสร็จแล้วครับ
ครับเดี๋ยวดูหน้าตาครับ ครับ โอ้โห
สีสันน่ากินมากครับ
ครับ ครับ นี่แค่นี้ก็ได้เมนูเลิศรสแล้วครับ ยังง่ายๆครับ ครับ เชิญรับทานครับ
ครับ
ปิด